ชื่ออะไร เอ้า น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร เอ้า น้องชื่ออะไร เอ้า น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร เอ้า น้องชื่ออะไร เอ้า น้องชื่ออะไร
ฮัลโหล สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ กับใครไม่มูเรามู วันนี้เราอยู่กันที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว วันนี้เรามีไกด์ผู้น่ารัก ดูตื่นเต้น เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนนั้นเป็นใครตามมาเลย เจอตัวแล้ว ไกด์คนสวยของเรา
สวัสดีค่ะ ชื่อฟังค่ะ เรียนอยู่ศิลปศาสตร์ปีสี่ค่ะ เอกจิตวิทยาค่ะ
วันนี้เราจะให้น้องช่วยพาเราไปมูที่ต่างๆของเด็กธรรมศาสตร์นะ
อือฮึ
ว่ามีจุดไหนบ้าง มีที่ไหนที่น่ามูบ้าง บางคนที่ยังไม่เคยมาเรียนที่นี่เลยเขามูกันที่ไหน หรือว่าเข้ามาแล้วตรงไหนน่ามู เดี๋ยวให้น้องพาไปดีกว่า
ได้เลย
รู้ไหมเรารู้จักที่บ้างไหม
พอรู้บ้างนะคะ นี่ข้างหลังเรานี่เป็นหอพระที่เด็กธรรมศาสตร์นะคะ ก็นิยมมากันเวลาแบบมาสอบช่วงสอบเออเวลาแบบท้อแท้ทางจิตใจอะไรเงี้ยก็จะมาเออใช่ท้อแท้แล้วก็จะมาไหว้มาเดินวนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูกัน
ท้อแท้ เดี๋ยววันนี้ ไปเลยที่แรกแต่ว่าเราจะได้เดินป่ะแดดขนาดนี้เดี๋ยวกลัวกลัวนิดนึงโอเค
เริ่มแก่เริ่มแก่
เริ่มแก่เริ่มแก่ โอเคไป
นี่ค่ะก็ถึงแล้วใกล้ๆค่ะ
วันนี้สดใสเลยมีน้องเขาก็สดใสใช่ป่ะ
นี่นะคะก็จะอยู่ตรงข้ามกับหอสมุดของเราที่แบบพอเด็กๆอ่านหนังสือท้อๆเหนื่อยๆก็จะมานี่เลยค่ะ พระพุทธธรรมทิฏฐิศาสดานะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลย มันมีช่วงหนึ่งที่หน้าหนาวๆอ่ะแล้วมันหนาวมาก
อ๋อหน้าหนาวแล้วมันหนาวมากใช่ไหมโอ้มันมีตอนนี้มันหนาวมากนี่เราถ่ายทำกันกี่โมงเนี่ยบ่ายสามเนี่ยกำลังเย็นๆเลยนี่มันก็แค่ฝั่งตรงข้ามหอสมุดนะใช่ไหมมาง่ายมากนี่ตั้งแต่เรียนมาได้มากราบท่านบ้างไหมเนี่ย
ใช่ บ่าย ใช่ กราบค่ะ เพราะว่ามีครั้งหนึ่งแบบว่าอ่านหนังสือสอบจนถึงวันสามทุ่มแล้วคือนั่งกับเพื่อนแล้วก็แบบนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็ ไม่ไหวแล้วว่าเราควรจะต้องพึ่งพระบ้างแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่อ่านแล้วดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราก็ เริ่ม ไหว้กันซะหน่อยนะ เผื่อเราจะได้กลับมาเป็นนิสิตอีกรอบนักศึกษาใช่ไหม
นักศึกษาค่ะธรรมศาสตร์
นักศึกษากลับมาเป็นนักศึกษาอีกรอบหนึ่ง เจอน้องๆ เอาละขอไหว้ก่อน โอเคเสร็จแล้วสบายใจแล้วที่แรกเดี๋ยวเราก็จะไปที่ที่สองไกลจากตรงนี้ปะจ๊ะ
ไม่ไกลค่ะเดินข้ามไปนิดเดียว
โอเค
เป็นอยู่หน้าตึกเรียนตึกเรียนรวม
โอเคเทปที่แล้วโดนแกล้งให้เดินเป็นกิโลกิโล
อ่า
สองกิโลได้
ฮะ
ไปไหนมาคะ
ไปศาลเจ้าแม่ทับทิม
อ๋อ
โดนเดินไปเยอะเลย อืม
แต่เพื่อความศักดิ์สิทธิ์เรายอม
เรายอมเรายอมอากาศกำลังดีนะโอ้เหมือนรู้ว่า
อ่า เหมือนรู้ว่าเราจะมา
เออ มามู
ใช่เขาเลยเป็นใจให้เรา
โอ้ ถูกต้องเอาไปทางไหนซ้ายขวา
นี่ค่ะเดี๋ยว
ตรงไป
ตอนหนูเข้ามาก็จะแบบทุกอย่างมันใกล้กันมากแบบมีทุกอย่างในนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นประเทศรังสิตอะ
นี่เราก็เคยมาเนี่ยสอนว่ายน้ำในนี้เหมือนกันนะ
อ้าวเหรอ
ใช่สอนว่ายน้ำที่สระ
อ้าวพี่สอนว่ายน้ำด้วยเหรอ
สอนว่ายน้ำสอนว่ายน้ำอ้าวไม่รู้นี่เกิดไม่ทันเรานี่ทีมชาตินะเนี่ย
ไม่รู้ว่า
เวลายังไม่เป็นทางการนะครับ วิชารัตนโชติของเรามาเป็นอันดับหนึ่งด้วยเวลา หนึ่งนาที ห้าสิบสามจุดสี่สาม วินาที
เอาจริงจังจริงจังอ้าวได้ขายของเลยเนี่ยตอนนี้น้องฟังก็อยู่ปีสามเนอะนี่เมื่อกี้คุยกันฮะ
จริงจังวะ ไม่ไม่ไม่ฟังปีสี่
ปีสี่
แสดงว่า
หน้าเด็กหน้าเด็ก
ขอบคุณมากเลยค่ะเพราะว่าอะไรคะโพดื่มน้ำ <laughs> พี่สปอนหรือเปล่าอ่ะ
ยังยังไม่มียังไม่มีเข้ายัง
โอ้ยเข้าได้นะคะเข้าได้นะคะเข้าได้นะคะ
สปอนเซอร์เข้าได้นะ
โอ้ทำงานเป็นทีมนะ
<laughs> นี่คณะฟังศิลปศาสตร์
อ๋ออยู่ตรงนี้เองโหเดินมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันนะแต่ก็ยังได้อยู่
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เอาไกลนี่น้องเขาให้กำลังใจมากเลยอะ
นี่ก็แบบเป็นตึกเรียนรวม เอส ซี ที่แบบนักศึกษาสายสังคมพวกมนุษย์พวกนิติอะไรอย่างเงี้ยจะมาเรียน้
โอ
ฝั่งสังคมก็จะเรียนตึกนี้ซะส่วนใหญ่
อื
ใช่
ม
ถ้าแบบหมอพยาบาลเขาก็จะแยกไปอีกฝั่งหนึ่งของมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
นี่ถึงแล้วค่ะ
แล้วคณะไหนสาวสวยสุดอะ
อ่ะแน่นอนศิลปศาสตร์สิพี่
ไม่น่าถามเลยวะ
ไม่น่าถามเลยอ่ะเออหนูเรียนคณะอะไรมันก็ต้องอันแหละปะปะ
ดูดิอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าชมกันมาถึงตอนนี้ก็อย่าเพิ่งนั่นนะเพราะเดี๋ยวจะเปิดวาร์ปน้องเขาดีกว่าช่วงปลายคลิปปลายคลิปอ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน
อ่า อ่า ขึ้นว่าโสดโสด <laughs> ใครเขาโสดค่ะ
ขายของ ขายของสุดๆอ่านี่คือ
นี่คือเป็นรูปปั้นอาจารย์ป๋วยนะคะหรือว่าอนุสาวรีย์อาจารย์ป๋วยค่ะที่นักศึกษาเนี่ยก็จะแบบสมมติเดินผ่านตอนเช้าก็ยกมือไหว้โดยที่แบบไม่รู้ตัวนี่ดูดูมันจะมีแบบพวงมาลัยใช่ไหมเขามีคนมาไหว้กัน
โอ้แต่ท่าน
อาจารย์ป๋วยเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักศึกษาธรรมศาสตร์นะคะแล้วก็เป็นคนที่นักศึกษาธรรมศาสตร์เคารพรักเพราะว่าท่านจะมีวลีเด็ดอันนึงก็คือฉันรักธรรมศาสตร์เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชนใครที่เคารพเนี่ยหรือว่าแบบนักศึกษาที่อยากจะมาเข้าธรรมศาสตร์เนี่ยส่วนมากเขาก็จะมาไหว้กันไหว้ขอพรหรือมาบนว่าเนี่ยจะมาวิ่งตรงเนี้ยรอบรอบอนุสาวรีย์อาจารย์ป๋วยก็จะทำให้ติดธรรมศาสตร์เป็นความเชื่อ
รอบ
แล้วแต่ถ้าฟิตๆหน่อยก็ลอยก็ได้นะ <laughs> เออลอยรอบเพื่อความ
ร้อยรอบเลย ไม่ไหวฮะขนาดนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติยังไม่ไหวเลย
เออแต่ว่าแล้วแต่ศรัทธาละกันค่ะ
ต้องมีคนวิ่งด้วยถึงจะไหว
อ่า
ได้ข่าวว่าน้องเขาเป็นคาถาด้วย
อ่าใช
อ่าซ้อมหนั่กวะ
หนักมากค่ะ
หนักมากหนักยังไงวิ่ง
หมายถึงน้ำหนักตัวหนัก
<laughs> น้ำหนักตัวซ้อมหนักยังไงซ้อมอะไรที่แบบว่าคิดว่าหนักสุด
<laughs> อ่า ซ้อม ฟังว่าแบบมันหนักตลอดอะแบบไม่ว่าจะเป็นวินัยความอดทนแล้วก็แบบท่าก็ยาก
เราต้องจับวิ่งเลยใช่ไหม
ฮะ
วิ่งวนรอบสนามอย่างนี้เลยป่ะฝึก
เออเขาจับหนูวิ่งเลยอะ
ฮะ
<laughs> เราเล่นเราเล่น
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
นี่ก็แป๊บนึงนะ หนูจะพาหลงมาอ่านี่นี่จะมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไม่หลงบ้าใครเขาหลงกัน บอกว่าปีหนึ่งเชื่อปะ
ไม่เชื่อเอ้ยอ้าวเชื่อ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 
เดี๋ยวแล้วเออ
นี่อุตส่าห์มานับนับต่อนับต่อ
ต้องต้องเดินไปคนเดียวแล้วแหละแล้วเดินไปคน นี่ก็ผ่านคณะสังคมต่างๆ
ปีสี่
อันนี้ก็สังคมสงเคราะห์ แล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นแบบรัฐศาสตร์ เป็นนิติ คือคณะหนึ่งก็จะมีประมาณตึกหนึ่งนะ อืม แล้วก็เป็นวงกลม อืม เป็นแบบเป็นทรงไม่แน่ใจว่าเป็นวงกลมไหม แต่ว่าเป็นอย่างเงี้ย ล้อมรอบเอาไว้ตรงกลาง นี่นี่ถึงแล้ว
จุดนี้คือ
เป็นอนุสาวรีย์อาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ค่ะ ก็เป็นที่เคารพบูชาของนักศึกษาธรรมศาสตร์มากๆเหมือนกัน เพราะว่าท่านก็ได้สร้างผลงานเอาไว้มากมายนะ ทั้งแบบทั้งในมหาลัยเอง แล้วก็ทั้งของประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็ไหว้ครบทั้งสามที่แล้วพี่เซฟรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้โหรู้สึกอบอุ่นนะเหมือนได้กลับมาเป็นเด็กอีกรอบหนึ่งนะเด็กธรรมศาสตร์เขาก็มูกันหลายที่เหมือนกันพอเรามูเสร็จแล้วก็เริ่มหิวแล้วว่ามีที่แนะนำป่ะน้องฟัง
วัยสิบแปด อืม มีค่ะมีเดี๋ยวเดี๋ยวฟังพาไปทานนะคะเป็นร้านแอร์ด้วยน่าสนใจปะเอ้ย
แอร์ด้วย
เออเดี๋ยวเราไปดูเลยก่อนว่ามันคืออะไร
ได้เลยระหว่างเดินนี่ก็ถามน้องฟังหน่อยว่าปกติเราอะสายมูป่ะ
ก็นิดนึงนะแบบว่านี่นี่อันนี้มันคือแบบเป็นสายสิญจน์ของร้านลาวิภาจิวเวลรี่ค่ะ
นิดนึงเหรอ
ก็มันจะแบบมีหลายอัน อันนี้เป็นฟังไม่แน่ใจว่าเป็นชื่ออะไร แต่ว่ามันแบบเกี่ยวกับโชคลาภต่างๆอะไรเงี้ย ฟังก็ใส่เอาไว้ติดตัวอุ่นใจดีอะไรเงี้ยสด
สวยนะเนี่ยอันเนี้ยเนอะ
สวย หมายถึง
อันนี้อ๋อหมายถึงนี่อ๋อ
อันนี้ อ่า
โอเคโอเคเข้าตัวเองตลอดเลยอะ
นึงนิดนึง
ขายของตลอด
ทาดานี่นะคะ ก็เป็นอาหารที่เราสั่งมา
โอเค
เป็นร้านร้านที่ฟังบอกนะคะ ก็คือ HOTTOBUN นะคะ ก็ฟังมาบ่อย เพราะว่าอยู่ตรงข้ามคณะ แล้วก็เดินไม่ไกลจากพวกที่เรียนอะไรเงี้ย ถ้าใครอยากมาก็อยู่ข้างๆสนามบอลฟุตซอลด้วย
ตามสัญญาเดี๋ยวเราจะเปิดวาร์ปน้องฟังข้างล่างนี้อย่าลืมไปกดติดตามน้องเขาด้วยนะที่ ไอ จี น้องเขานะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะใครไม่มูเรามูวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนฝากท้ายทิ้งท้ายกันด้วยคำพระสวัสดี สิ่งของทั้งหลายที่เราสำคัญหมายมั่นว่าเป็นของของเรา ความจริงเปล่าเลยทั้งนั้น หลวงปู่เทศ เทศลังสี นี่กำลังจะเดินทางกลับบ้านหลังจบคลิปแล้วเนี่ยเจอพญานาคพอดี สายมูอย่างเราเราจำได้ว่าเนี่ยสร้างขึ้นตอนปี สองห้าสี่ศูนย์ ตอนที่พี่มาแข่งเอเชียนเกมพอดีไหนๆสายมูอย่างเราเดินผ่านเราก็ทำความเคารพนิดนึงก็แล้วกันโอเคขอให้มีโชคมีลาภแล้วเจอกันคลิปหน้า bye bye